รถหาย ประกันชั้น2บวกคุ้มครองหรือเปล่า รถหาย ถูกขโมย ถูกโจรกรรม ประกัน2บวกคุ้มครองไหม จากที่เอกเคยเล่าให้ฟังนะว่าทรัพย์สามัคคีประกันภัยเนี่ยเรามี product 2บวกที่เบี้ยประกันแค่ปีละ 5,500 บาท เอ๊ะ เพื่อนๆมีความสงสัยกันว่าเบี้ยถูกอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่ารถหายขึ้นมาเนี่ยคุ้มครองจริงหรือเปล่านะคะคำตอบคือคุ้มครองค่ะ กรณีรถสูญหายนะคะ ถูกขโมยถูกโจรกรรม จ่ายให้ตามทุนที่เราทำที่ทุน 100,000 ก็จ่าย 100,000 ทุน 200,000 ก็จ่าย 200,000 นะคะ ส่วนกรณีที่สูญหายบางส่วน อาทิเช่น ล้อรถ ยางสแปร์ ล้อแม็ก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ2บวกก็ให้ความคุ้มครองตามจริงไม่เกินทุนที่เราทำไว้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอให้มั่นใจว่าประกัน2บวกที่เบี้ยประกันแค่ปีละ 5,500 บาทเนี่ยให้ความคุ้มครองกรณีรถหายด้วยย้ำอีกครั้งนะคะ ซ่อมเขาซ่อมเราสูญหายไฟไหม้คุ้มครองทั้งกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกและเป็นฝ่ายผิดทำชั้น1ไม่ไหว2บวกคือคำตอบค่ะ ครูเอ๋ วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ